5 เคล็ดลับกำจัดความเครียด 1. ร้องไห้ค่ะ การร้องไห้ไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอ ผู้ชายก็มีต่อมน้ำตา ผู้ชายก็ร้องไห้เป็น ผู้หญิงก็ร้องไห้ได้ การร้องไห้เป็นเรื่องธรรมดาและธรรมชาติค่ะ คนที่ร้องไห้ไม่ใช่เป็นคนที่อ่อนแอ นั่นคือคนที่แม้จะมีน้ำตานองหน้า แต่ขาเขาก็ยังก้าวต่อไป วันนี้ถ้าเราร้องไห้ มันก็เหมือนกับเขื่อนนะคะ ขนาดเขื่อนขนาดใหญ่ ต่อให้มันใหญ่แค่ไหน มันก็ต้องระบายน้ำออกมาค่ะ เพราะถ้าไม่ระบายเขื่อนก็จะแตก เช่นกันความทุกข์ที่มันสะสมอยู่ในใจของเรา ถ้าเราอยากร้องไห้ระบายมันออกมาบ้าง เราก็ควรจะทำมัน เพราะถ้าเราเก็บและอัดอั้นตันใจอยู่ข้างใน วันหนึ่งมันจะระเบิดออกมาได้ ดังนั้นการร้องไห้จึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่า อย่าคิดว่าการร้องไห้ไม่ดี การร้องไห้จะทำให้เราเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นค่ะ และการร้องไห้ก็เป็นการกำจัดความเครียดอย่างหนึ่งที่ดีมาก 2. การปรับทุกข์ ลูกโป่งแต่ละใบนะคะ ไม่สามารถรับจำนวนลมแรงอัดได้เท่ากัน และลูกโป่งแต่ละใบก็ไม่สามารถรับจำนวนลมได้เกินขีดความสามารถของตัวเองเช่นกัน เพราะถ้ามันอัดแน่นเกินขีดความสามารถมันก็จะแตก มันก็เหมือนกับคนเราค่ะ ถ้าเรารับอะไรที่มันหนักเกินไปวันหนึ่งมันก็จะแตกออกมาได้ ระเบิดออกมาได้ คนแต่ละคนมีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งแตกต่างกัน บางคนสามารถรับความกดดันได้มาก บางคนสามารถรับความกดดันได้น้อย ขึ้นอยู่กับสภาวะของจิตใจ การเลี้ยงดูประสบการณ์ชีวิตนะคะ ช่วงอายุหลายๆอย่างประกอบกัน ดังนั้นถ้าเรามีความทุกข์ เราสามารถที่จะปรับทุกข์หรือระบายความทุกข์ให้กับคนที่เราไว้ใจฟังได้ อาจจะเป็นเพื่อนที่เราไว้ใจที่สุด หรือแม่หรือครอบครัวพ่อแม่ที่เราไว้ใจที่จะพูดกับท่านได้ ดังนั้นนะคะ อย่าอายที่จะปรับทุกข์กับใคร แต่เลือกคนที่เราไว้ใจสักหนึ่งหรือสองคนที่คอยรับฟังเรา แล้วมันจะทำให้เรานะคะ คลายเครียดไปได้ในระดับหนึ่งค่ะ บางทีปรับทุกข์กับคนที่เราไว้ใจ เขาอาจจะช่วยอะไรเราไม่ได้มาก แต่แค่เพียงหนึ่งการรับฟังของเขา แล้วคำพูดปลอบใจของเขาแค่หนึ่งคำ มันก็ช่วยเยียวยาหัวใจเราได้มากเช่นกันค่ะ ถ้าทุกข์มากก็ระบายมันออกไปบ้าง ปลดปล่อยออกไปบ้าง พูดมันออกไปบ้าง ไม่ผิดนะคะ ที่จะระบายทุกข์กับใครค่ะ 1 การตบหลังตบไหล่ก็อาจสามารถทำให้เราไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆได้ค่ะ แล้วยิ่งคนที่เราไปปรับทุกข์ด้วย เขาพูดอะไรกับเราแค่หนึ่งคำมันอาจจะมีความหมายทำให้เราสู้ต่อไปก้าวต่อไป และมีความหมายกับเรามากเท่านั้นค่ะ 3. หยุดคิด เหตุการณ์ที่ร้ายมันเกิดกับชีวิตเราแค่ครั้งเดียว แต่นอกนั้นมันคือความคิดที่มันคิดซ้ำซากวนไปวนมากับเหตุการณ์นั้นไม่จบไม่สิ้นค่ะ ไม่มีมีดเล่มใดทำร้ายเราได้มากเท่ากับมีดที่เราทำร้ายตัวเองค่ะ ยิ่งคิดวนเวียนซ้ำๆซากๆเกี่ยวกับความทุกข์นั้นชีวิตมันก็ยิ่งเป็นทุกข์ชีวิตก็ยิ่งเครียด ลองปรับวงจรความคิดดูค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มคิด ลองตั้งสติอยู่กับตัวเอง แล้วก็พูดกับตัวเองออกมาว่าหยุดคิด หยุดเครียด ตั้งสติ หยุดคิด หยุดเครียด ตั้งสติวนไปวนมาแบบนี้ แล้วมันจะทำให้เรารู้ตัวว่าตอนนี้เรากำลังเล่นกับความคิดของเราไปเรื่อยๆค่ะท่องจนกว่าความคิดของเรานั้นจะลดน้อยถอยไป และความเครียดในชีวิตของเราตอนนั้น มันก็จะลดน้อยถอยลงด้วยค่ะ เพราะการที่เรามีสติไปจับได้ว่าตอนนี้เรากำลังคิดอะไร แล้วไปหยุดมันหรือทำให้ตัวเองจับมันได้ มันกำลังคิดอยู่ และเราจึงเป็นทุกข์ ดังนั้นนะคะ เราต้องมีสติแล้วจับตัวเองให้ได้ค่ะ หรือลองใช้เวลาจับเวลาดูค่ะ สมมุติว่าเราคิดว่าเราจะคิดเกี่ยวกับความทุกข์นั้นวันหนึ่งเราจะคิดแค่ 5 นาที ถ้าเราตั้งเวลาไว้แล้วให้เราคิดไปเลยอยากคิดอะไรคิดไป แต่ถ้าถึง 5 นาทีเวลามันดังขึ้น ให้เราหยุดทันทีแล้วก็บอกว่าหมดเวลาเกี่ยวกับการคิดความทุกข์นี้แล้ว ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ คุณก็จะหยุดคิดและคุณก็จะหยุดทุกข์ค่ะแต่ถ้าทำมันไม่ได้ คุณก็จะได้รู้ว่าคุณเสียเวลากับการคิดทุกข์นั้นมากขนาดไหน แทนที่จะเอาเวลานั้นไปพัฒนาตัวเองอย่างอื่น แล้วคุณก็มาดูว่าเวลาที่คุณเสียไปกับการคิดเรื่องนี้ มันมีกี่ชั่วโมงต่อวัน และมันสูญเสียเวลาของคุณไปมากขนาดไหนแล้วค่ะ 4. นึกถึงเรื่องดีๆในชีวิต นึกถึงบรรยากาศวันที่เรามีเพื่อนฝูงมากมายห้อมล้อมมีความสุขสนุกสนาน วันที่เราแต่งงานความรู้สึกเราเป็นยังไง วันที่เรามีลูกความรู้สึกเราเป็นยังไง วันที่เราเรียนจบพ่อแม่มาเฉลิมฉลองทุกคนมีความสุขชื่นมื่นความรู้สึกมันเป็นยังไงจำช่วงเวลาดีๆนั้นไว้ แล้วเราจะนึกถึงแต่ช่วงเวลาดีๆของชีวิต ชีวิตเราก็จะได้มีความสุขและไม่เครียดค่ะ เวลาที่เราคิดถึงเรื่องเหล่านี้เราก็จะยิ้มกับตัวเองหรือหัวเราะกับตัวเองออกมาได้ หรือช่วงเวลาดีๆที่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนแล้วก็มีเสียงหัวเราะกัน แล้วเราก็จะหัวเราะออกมายิ้มออกมาได้ มันก็จะลดความเครียดในชีวิตเราลดลงค่ะ เพราะความจริงคือไม่มีใครเครียดและสุขได้ในเวลาเดียวกันค่ะ ถ้าคุณมีความสุขคุณก็จะไม่เป็นทุกข์และไม่เครียด แต่ถ้าคุณเครียดคุณก็จะไม่มีความสุข ดังนั้นคุณจึงต้องหลอกจิตให้ตัวเองคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วอีกเรื่องหนึ่งมันก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ แต่พอเรากลับมาอยู่ในโลกของความเป็นจริง เราอาจจะคิดว่าสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่คิดถึงมันเป็นอดีตไปแล้ว แต่ความทุกข์ก็เช่นกันค่ะ เมื่อตอนนี้คุณเป็นทุกข์ เดี๋ยวสักวันมันผ่านไป มันก็จะเป็นอดีตวันหนึ่งของคุณเช่นกัน ดังนั้นไม่มีความทุกข์ไหนที่อยู่จีรังยั่งยืน และไม่มีความสุขไหนที่อยู่กับเราได้ตลอด เราจึงต้องเข้าใจ แต่ถ้าเราคิดถึงเรื่องราวดีๆเข้าไว้ มันก็จะทำให้เราผ่อนคลายได้ แล้วเดี๋ยวความทุกข์นั้นมันจะผ่านไปแล้วมันเป็นเพียงแค่อดีตค่ะ คิดถึงความสุขช่วงเวลาดีๆเข้าไว้ มันจะได้สบายใจ แล้วเรื่องที่เป็นความทุกข์ของเราในชีวิต มันก็จะกลายเป็นเพียงแค่บทเรียนค่ะ 5 หากิจกรรมทำค่ะ บางทีการที่คุณฟุ้งซ่านและคิดอะไรวนเวียนซ้ำๆกับความเครียด เพราะคุณอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนเกินไป คุณทำให้ตัวเองว่างเปล่า แล้วก็มีเวลาว่างเยอะ หาเวลาออกไปทำกิจกรรมนันทนาการ ไปเล่นกีฬา ไปช้อปปิ้ง ไปพูดคุยกับเพื่อน ไปทำกิจกรรมอะไรที่คุณชอบ หรือเป็นกิจกรรมสันทนาการ เช่นเต้น ไปฝึกเต้น หรือคุณลองทำอาหาร ทำสวนอะไรที่คุณรัก มันจะทำให้คุณใช้เวลากับสิ่งที่คุณรักและเพลิดเพลินไป ทำให้เราไม่เครียดค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเทคนิคที่ทำให้ชีวิตของเราไม่เครียดนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมดาให้กับเพื่อนที่ยังไม่รู้ และเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังมีความเครียดอยู่ในใจค่ะ และมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะมนัสนันท์ครูสอนจิตวิทยาความสุขค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ